ข่าวเด่นเมืองลพบุรี
นักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ชมการสาธิตการปฏิบัติการทางทหารของศูนย์การทหารปืนใหญ่ที่จังหวัดลพบุรี วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายศุภสิทธิ์ นวลปานวรชาติ ผู้อำนวยการหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน นำคณะนักศึกษา หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูง ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รุ่นที่สอง หรือ สนพสอง วางพวงมาลาถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ วงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี หลังจากนั้นได้เดินทางไปสักการะศาลเจ้าพ่อพระกาฬ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรี และในช่วงบ่ายได้เดินทางไปชมการสาธิตการปฏิบัติการทางทหารของศูนย์การทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินสำหรับผู้นำระดับสูง รุ่นที่สอง หรือ สนพสอง เปิดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในแนวทางพระราชดำริ ด้านการพัฒนา และเพื่อให้องค์กรต่างๆ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนพระราชกรณียกิจ ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน และความเข้มแข็งของชุมชนในลักษณะต่างๆ สำหรับหลักสูตรนี้มีผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมอบรม เช่น พลโทสบโชค ศรีสาคร เลขานุการบริหารโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย หรือทีวีพูล นายไพฑูรย์ หิรัญประดิษฐ์ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายสฤษฎเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ ประธานกรรมการบริษัท และกรรมการผู้จัดการบริษัท ทูเลสทูพี จำกัด เป็นต้น จบข่าว ไชยยันต์ พงศบุตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน